สวัสดีครับพี่พัฒน์นะครับ วันนี้พี่พัฒน์มาอยู่ที่หมู่บ้านปิยะพิลมนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ พิกัดที่นี่อยู่ที่ถนนสุวรรณศรซอยหกนะครับ ผมมารีวิวที่ดินแปลงนี้เรามีทั้งหมดอยู่เก้าแปลงนะครับ ที่นี่ถือว่าอยู่ในเป็นพื้นที่ชุมชนอยู่ในหมู่บ้าน ความพร้อมของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางทางเข้ามานะครับ แล้วก็ถนนในโครงการเนี่ยเราทำเป็นหินคลุกให้แล้วนะครับ แล้วก็มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยทั้งทั้งหมดนะฮะโครงการที่นี่ถือว่าพร้อมมากเป็นพื้นที่ขนาดเล็ก ท่านใดที่สนใจ ที่ดินแปลงขนาดเล็กไว้สำหรับสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะแล้วก็ที่นี่ที่สำคัญก็คือจะเป็นวิวเขานะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยท้ายแปลงทางด้านขวามือของผมนะครับ จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะ มีบ้านหลังเล็กๆประมาณสักห้าสิบตารางวาแปดสิบแปดตารางวานะครับ ที่นี่เหมาะมากๆนะฮะอยู่ใกล้กับ จังหวัดนครนายกประมาณไม่ถึงห้ากิโลนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับ ถนนสุวรรณศรเนี่ยห่างจากถนนสุวรรณศรแค่ห้าร้อยเมตรเองนะครับ ท่านใดสนใจ ที่ดินแปลงเล็กๆขนาดนี้นะครับ ติดต่อพี่พัฒน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ